สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Create Your Day Podcast ที่จะช่วยคุณสร้างสรรค์ชีวิตให้ดีกว่าเดิมในทุกๆวัน กับผม บอลครับ เคยรู้สึกไหมครับว่า เป้าหมายที่อยากทำให้สำเร็จมันดูใหญ่และไกลเกินไป อยากจะเก่งขึ้น อยากสุขภาพดีขึ้น อยากชีวิตดีขึ้น แต่พอคิดว่าจะต้องทำอะไรบ้างก็รู้สึกท้อจนไม่ได้เริ่มทำอะไรเลย วันนี้ผมมีเคล็ดลับง่ายๆ แต่ทรงพลังที่จะเปลี่ยนความรู้สึกท้อให้กลายเป็นพลัง นั่นคือพลังของการดีขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ แนวคิดนี้ง่ายมากครับ แทนที่เราจะตั้งเป้าเปลี่ยนแปลงตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ในวันเดียว ให้เราโฟกัสไปที่การทำให้ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าคุณอยากอ่านหนังสือให้จบเล่ม ไม่ต้องคิดว่าจะต้องอ่านรวดเดียว ห้าสิบ หน้า แค่เริ่มจากอ่านให้มากกว่าเมื่อวานหนึ่งหน้า ถ้าคุณอยากออกกำลังกาย ไม่ต้องหักโหมวิ่ง สิบ กิโลเมตร แค่เริ่มจากวิดพื้นให้มากกว่าเมื่อวานหนึ่งครั้ง ถ้าคุณอยากเรียนรู้ภาษาใหม่ แค่จำศัพท์ใหม่ให้ได้วันละหนึ่งคำ เห็นไหมครับ มันเป็นเรื่องเล็กน้อยที่ใครๆก็ทำได้ แต่หัวใจสำคัญไม่ได้อยู่ที่ความยิ่งใหญ่ของสิ่งที่ทำในแต่ละวัน แต่อยู่ที่ความสม่ำเสมอครับ เพราะเมื่อคุณทำสิ่งเล็กนี้ซ้ำๆทุกวัน พลังของมันจะทบต้นทบปลาย เหมือนการหยอดกระปุกทุกวัน สิ้นปีคุณจะมีเงินเก็บก้อนใหญ่โดยไม่รู้ตัว ในหนึ่งปี คุณจะดีขึ้นถึง สามสิบเจ็ด เท่าจากจุดที่คุณเริ่มต้น ดังนั้น อย่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบแล้วค่อยลงมือทำครับ ลองถามตัวเองดูตั้งแต่วันนี้เลยว่า วันนี้ฉันจะดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในเรื่องอะไรได้บ้าง แล้วแค่ลงมือทำสิ่งนั้น แค่สิ่งเล็กๆ สิ่งเดียวก็พอ แล้วคุณจะพบว่าการสร้างชีวิตที่ดีกว่าเดิม มันเริ่มต้นง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันที่คุณดีขึ้นกว่าเมื่อวานนะครับ สวัสดีครับ